ใครนะครับที่มาเที่ยวเวียดนามนะครับ หรือว่ามาเที่ยวดานังนะครับ แล้วไม่เบื่ออาหารแล้วอยากกินแบบเป็นมาม่าอะไรแบบนี้ที่เป็นรสชาติสไตล์ไทยๆบ้างนะครับ ก็นี่เลยครับ แนะนำยี่ห้อนี้เลยครับ อันนี้นะครับจะเป็นมาม่าแบบว่าเป็นต้มยำกุ้งสไตล์ไทยเลยนะครับ เนี่ยเขาเขียนไว้เลยไทยต้มอะไรเนี่ย นะครับ เป็น Thai style chip flavor นะครับ เป็นต้มยำกุ้งคล้ายๆของไทย แต่ว่ายังไม่ได้ชิมรสชาตินะครับ แต่ว่าเปิดดูเครื่องข้างในแล้วนะครับ ก็มีคล้ายๆกับต้มยำกุ้งบ้านเราเลยนะ เนี่ย recommend เลยนะครับ แนะนำเลยเนี่ย หอมแบบใกล้เคียงมากครับ เราต้องลองชิมแล้วครับว่ามันจะเป็นรสชาติจะใกล้เคียงกันมากแค่ไหน เดี๋ยวชิมน้ำก่อนเลย เหมือนกันเลย แต่แค่ว่าเครื่องเทศอาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับของไทยนะ แต่ว่าได้เหมือนกันเลยครับ รสชาติได้ ทดแทนกันได้เลยครับ แนะนำครับ recommend ใครมาเวียดนามครับ